อำเภอหัวหินจัดพิธีเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ค่ะ เวลา เจ็ดนาฬิกาวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โดมอเนกประสงค์โรงเรียนหัวหิน นายประสูติหอมบันเทิงนายอำเภอหัวหิน เป็นประธานในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี เพื่อร่วมแสดงออกถึงความจงรักภักดี ทั้งนี้สืบเนื่องจากสำนักนายกรัฐมนตรี ได้เชิญชวนหน่วยงานและประชาชน ร่วมจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีอย่างสมพระเกียรติ และเพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เริ่มด้วยเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที อำเภอหัวหินจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ณ โดมโรงเรียนหัวหิน มีดอกเตอร์พระครูวิจิตรธรรมวิพัฒน์เจ้าคณะอำเภอหัวหิน เจ้าอาวาสวัดบุษยบรรพตเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และพระสงฆ์สมณศักดิ์จากวัดต่างๆในอำเภอหัวหินประกอบพิธีโดยมีนายทพกรสุววัชรานนท์ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดพะเยา ช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดหัวหิน นายพานุมาตรอจนบุญ อัยการจังหวัด นายจิรวัฒน์พามณี รักษาการนายกเทศมนตรีนครหัวหิน และข้าราชการ ตำรวจ สถาบันการศึกษา ชมรม สมาคม เข้าร่วมพิธีจำนวนมาก จากนั้นประธานในพิธีนำผู้ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระสงฆ์จำนวน เก้าสิบเก้า รูป บริเวณสองฝั่งถนนตลอดแนวภายในโรงเรียนหัวหิน แล้วเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่ศาลาราชประชาสมาคมวังไกลกังวลอำเภอหัวหิน ดอกเตอร์สิทธิชัยสวัสดิ์แสน ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พร้อมด้วยแพทย์หญิงบุษกรสวัสดิ์แสน เหล่ากาชาดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นำคณะบุคคล ศาล ตำรวจ ทหาร ข้าราชการ หน่วยงานทั้งภาครัฐในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เข้าร่วม ในส่วนของอำเภอหัวหิน นายประสูติหอมบันเทิงในอำเภอหัวหิน นำข้าราชการจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน จิตอาสาและประชาชนชาวหัวหินเข้าร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และช่วงค่ำของวันนี้คณะข้าราชการทุกหมู่เหล่า ก็จะเดินทางไปประกอบพิธีถวายความเคารพ ถวายแจกันดอกไม้ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ณ ศาลาราชประชาสมาคมวังไกลกังวล อำเภอหัวหิน โดยในช่วงค่ำผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบเป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มและจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี พร้อมกันทั่วประเทศที่สวนหลวงราชินี สิบเก้า ไร่